สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
ค่ะมาเบิ่งนะเฉิมต้มหน่อไม้ไว้อ่อนอวยสวยดีดีเนาะเธอเนาะ อ่อนดีคักค่ะสิซ่อมหน่อไม้ไปกินกับเจียวกะปิก่อนค่ะ อืมยืมนี่ก่อน ซ่อมหน่อไม้งามๆเนี่ยเธอเนาะ ดูค่ะ โอ้โห
อ่อนดีว่ะ
อ่อนดีนะ รั่วรั่วอยู่ อืม นี่ งามนี่คิดพอตอนเขาไปขายนี่เนาะนี่ล่ะเพิ่นไปขายงามนี่นะเพิ่นเกาะมาขายนะมีแตะนอนแบบนี้หมด มันก็ต้มจืดง่ายอยุ่นมันมันเป็นหน่อไม้โป่งได้ซุมื้อนี่ เห็นปะค่ะ อืม กับเจียวกะปิเนาะเธอเนาะเสียบ อืมได้หลายบาทแล้วนี่เด้อขึ้นไปขายนะ เพราะว่ากระตาหนึ่งเพิ่นเวลา ขายก็ได้ขายอีดีเลยแล้วนะ
ต้มให้ความดิ
คนมักอยู่ละต้ม เพิ่นมักอยู่ละแบบว่า ได้กินโลดหันนั้นเนาะเธอเนาะเห็นปะ นี่ สมน้ำไม้งามๆเราจะไปเฮ็ดเจียวกับปีแซ่บๆอยาก อยากกิน อืม ฟื้นจนหมดเวลาต้มไว้หมดคืน เมื่อคืนนี้ไม่ได้กินข้าวนะค่ะ อดข้าวเลยเมื่อคืนนี้เพราะว่า กินข้าวว่างหัวค่ำแล้วมันบ่อยากก็เลยอดไปเลย ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยหิวแล้วบัดนี้ หิวแล้วกินข้าวก่อน งามเนี่ย อืม เว้ยสวยอยู่สาวบาทให้เพิ่นเอาได้เนี่ยเธอก็แม่น
นั่นแหละ หมดเลย
นี่เนาะ
อืม
หลายโพดเนี่ยเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะนี่สาวบาทบ้านเสาซึมนะค่ะพุ่นน่ะเว้ยสวยดีดี อืม จังใดดีอยากไปขายพุ่นได้เนี่ย มื้อหนาวไปก่อจังสิมาขายเธอไปเถอะ
ต้มเหรอ
เนาะต้มขายเนี่ยนี่งามเนี่ยพี่น้องมึงดูเนี่ยค่าท่อกันหมดเนี่ย เนี่ยซ่อมเรียบร้อยแล้วนะ ดูเนี่ย ดูเอา
เนี่ย
ป่าน้ำไม่คัด ป่าน้ำไม่คัดสันเลยเนาะเธอเนาะ นี่ ป่าน้ำไม่คัดสันเลยนี่ ซ่อมก็ซ่อมง่ายๆแบบน้ำไม่ย้ำนี่ อ่อนๆอวบ
ไปพี่น้องตำแก้วกับปีมาเลย
ตำเจียวกับปีกันนะค่ะพี่น้องเนี่ยซ่อมเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเอาสำนีก้อนก็ได้แล้วเขาก็มาซ่อมไว้จะกินอีกค่ะดูค่ะ
ครับ
อวยสวยดีจืดดีค่ะน้ำไม่ต้มง่ายมันโป่งค่ะพุ่นนะไปไปใส่ประถาดกันมันเนี่ยนี่เรียบร้อยละเครื่องเฮาค่ะ พี่น้องมีหน่อไม้เนาะค่ะ มีหน่อไม้บักแข้งดอกกระหล่ำนี่ผักบุ้งเขาไปเก็บมาค่ะผักบุ้งสวยๆแล้วก็บักอันบวบหมูเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะปลาทอดปลาทูค่ะไปพี่น้องไปตำเจียวกะปิบัดเนี่ยค่ะพุ่นนะสุดหนึ่งละ เจียวกะปิกันได้บัดเนี่ยค่ะแซ่บๆกับต้มหน่อไม้แล้วก็ทอดปลาทู อาหารแซ่บๆมื้อนี้เนาะค่ะตอนเช้าเฮานี่ น่าจะพาพี่น้องไปลงทงลงทาอีกคือเก่าค่ะแต่ละมื้อ เห็ดก็อยากไปเก็บอยู่ค่ะเพราะนั้นบ่มีเห็ดแต่ว่าเห็ดปวกลอยออกเด้อพี่น้อง ผู้เพิ่นมีเวลาเนาะเพิ่นเลาะน่ะเมิดมือหมดเว้นเพิ่นเลาะมันก็พอได้อยู่เดิ แต่ว่าก็สิออกมองละห้ามองละหกไปนะพี่น้อง นี่ตำพริกแล้วก็กระเทียมเด้อค่ะ กระเทียมใส่เลย พริกสดๆกระเทียมสดๆเอาก็บ่ได้นั่นเนาะคันแม่นเฮาถมที่เรียบร้อยแล้ว มันก็ยกสูงขึ้นเฮาก็สิมีทางอันนั้นอยู่เพราะว่าน้ำก็บ่ได้ขาดแคลนละมีไดมีหยังอยู่ ปลูกบักพริกบักพายไว้พอได้กินจากห้าหกต้นก็พอละ เก็บกินอยู่นำสวนนี่ เฮาก็บ่ค่อยได้ซื้อแล้วก็ปลอดภัยดีอีกเด้ อืม
อ่าพี่น้อง
ปีลงเลยค่ะ หน่อยบ่
พอแล้วเหรอ
เครื่องเขาหลายอยู่ดิ พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
เติมน้ำอุ่นลงไปเด้อค่ะหน่อยนึง จืด แจ่วกะปิแจ่วกะปิแจ่วกะปิ อืม พอปะน้ำอุจุแบบนี้ปะ
พอแล้วเหรอ เออ
มาค่ะชูรสลงไปเนาะค่ะ น้ำตาลออกหวานแน่หน่อยนึงค่อยเสียบ อืมหนาวค่ะ หนาวอยู่ต้นเขาเองแล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่าก็ถือว่ามีน้ำนี่แหละเธอเนาะ ได้กินอยู่เรื่อยอยู่ค่ะแต่ว่าต้นเนื้อมันนั่น หมดอย่างสายโจนะฉันว่าน่ะเธอ ใบมันเหลืองๆ
อืมน้ำไหลตัวนี้
น้ำไหลเยอะหน่อยนี่ตึงดิ อืม
เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ใส่แข็งเนาะ
แสบบ่แสบบ่เดี๋ยวซิมกัน
นี่
นี่ใส่ลงไปเลยของแสบค่ะเอาคนมาขึ้นหน่อยเนี่ยดีใส่อีกกันนะ อืม แข่งตรงหลายๆอย่างสี่นะคะเดี๋ยวกับปีสาวเสริมแข่งต้องเยอะ แข่งต้องเยอะร้อยองค์ลงอยู่เลยผักแข่ง เพราะว่าสดกินพร้อมสดกินผักแข่งพร้อม
ได้ครับ
เอาก็ได้หลายแท้
เรียบร้อย
ปรากฏว่าเขาต่ำก็ไม่ได้หลายปานใดพี่น้อง มันเป็นแก้วกับปีมาไม่ได้หลายแท้ค่ะคุณนะ เรียบร้อยแล้วค่ะแก้วกับปีเนาะค่ะไปพี่น้องกินข้าวน้ำกันไปไหนค่ะ มาได้ไปไหนค่ะกินข้าวน้ำกันไปไหนพี่น้อง
ครับมาแล้ว
เรียบร้อยละกินข้าวนิสาลาอีกคือเก่าค่ะ ข้าวน้อยเท่านี้ละ อืม หน่อยนึงเออ เออคนละมุมมันสิพอดี อืมอย่าอยู่นึกกินเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง อืม
ครับก็สุขภาพเหรอ
เพื่อสุขภาพเลยค่ะ แก้วกับปีมาไปข้างหน้าใครล่ะ เขาสุดกันแล้วเป็นยังไง เอ้าว่าเดี๋ยวจานมาจากอ่านต้นเนี่ยเธอ ไปหาเนื้อมาใส่อันนี้ก็น่าเป็น
ใช่เลยใช่เปลือกวะ
เปลือกน้องใหม่แล้ว อืม มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกันพี่น้อง มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวจานลืม อย่างที่อะไรเนี่ยเสริมกับเนื้อดำกับ ลงตรงเต้งกันไปค่ะแต่ละมือ
มา
บอกน้ำใหม่ให้เรากัน
อะไรเหรอ
เอาฝนตกตัวเนี่ย อืมเมื่ออากาศด้วยเนี่ย ว่าอันแดดอยู่ดีๆนะฝนตกซะมันเนี่ยเมนบ่เถอะ
อืม
หลังคาเขาดัง
อะไรดังเนี่ย
บ่อืม เป็นว่ามันฝนตก แดดแดดแล้วมันบดแล้วหลังคามันนั่นเล่นดังเนาะ มาค่ะ ทั้งสิปอกมาเลยก็ได้ยุค่ะแต่ว่าอยากกินแบบนี้ ปอกเรามันก็มีอันเนี้ยก็ อืม น่ะ
ฝนเลย
ฝนคักเนี่ยล่ะในงูดำเจ้าก็เลย ฝนตกพี่น้องมาค่ะ อืม ค่ะ อืม แต่หัวเขา ฝนตกค่ะ
พี่น้องเพิ่นนั่นเนาะ
อืม
ฝนตกน้ำท่วมเนาะ
สนิทปวกที่ออกบ้าง ครับบ้าง อืม ครับ อืมเอาบุ้ง บุ้งหมักบุ้งอยู่ลุม อืม นี่ เอาบุ้งนี้ไปเก็บมาหมดแล้วนะ ต้มกินแน่ผัดกินแน่ กินสดแน่จิ้ม อืม
ฝนตกแดดออกแล้ว
พูดถึงว่าเสียนี่นะแต่ละคนก็บ่คือกันเนี่ย
เป็นไง
บางคนเฮ็ดนากับบ้านที่ บางคนเฮ็ดนากับบ้านห้าง
มันก็เรียกเขาแบบนี้
แล้วว่าแบบนี้เลยครับ คันนางามเนี่ยวันที่จะบ้านห้างเนาะ
อืม
คันนาดินดีนะ
นี่อย่างตะ
อืม ไม่ห่วงไหลแต่ว่าห่วงบ่ไง
เฮ้ยมันเรื่องขางจริงแล้ว
อืม
นะแน่สักนะแดงเส้นเบิ้ลนะ
เรื่องแต่มันห้อง รวยเขา มันได้จากขี้หัวเด้อ ปุ๋ยอย่างกระลงเห็นไหมอ่ะ
จริงว่า
อืม น้ำไหนลงหัน อืม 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 ว่าหาก็เหียซะอืม
ออกกับกระป๋องนะ ต้องอะไรมาเลย อะไรติ่งแรมจริงมาเลย
พี่น้องมารับมือเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นคอยจะซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงป่านะ <laughs> ปลาหลาย คันป่าตระกูลนี่ผ่านหน้าแล้งไปได้นี่พอดีเนาะเธอเนาะ มันจะขาดน้ำอยู่ประมาณสองเดือน
มา
เพราะมันหนาว น้ำตื้นแล้วให้น้ำมันเย็น ปลานอกเป็น ปลานอกน้ำ
ปลาประหารประหารเนาะ
อืม วันนี้ขน้ำคลองมาไม่ได้ยากหรอกเขาก็เป้งใส่ได้เลย เราเสริมกับนายผู้ดำบอกกันว่า เขาแม่นปลูกน้ำไม้เลี้ยงน้องนี่เนาะเธอเนาะ หน้าแรงตัดขายได้อยู่เนี่ย ว่าน้ำคลองมาเขาเป้งใส่เลยเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องไว้ เพิ่นต้องออกละ เพิ่นได้กินน้ำ หรือว่าบ่แม่นยามเพิ่นก็บ่ออกเลยเหรอ
ออกที่นั่นเห็นไหม
แต่นอกกับตาไอ้มัสเนาะ
เห็นงานไม่ออก
น้ำไม่ออกเลย น้องไปป้าคือกัน หลังเป็นเฮ็ดน้ำปังใส่แม่เนาะ เขาเคยเห็นบ้างเขาได้ด้วย มองน้าหนองบัวเห็นบ้าง
อืม
สองก่อน
เกิดผลทางเพื่อน
อืม คือน้ำ น้ำแรงเนาะ
อืมโอเค
อืมคืนละโอ้โหกลมเป็นดอกแล้วเป็นแบบ
ฮะ
เนี่ย
มันเป็นห่วง
อืม
อืมผนัง
ต้นนี้น้อยก็เป็นดอกเสยเด้อพี่น้อง อืม
ผนังยังมันจะไป อืมไข่หอยเธอปากไหลเลย
อืม
นั่นออกเลยเห็นไหมแตกเลยเห็นไหม ดูหลัก
อืม
มันเป็นแบบเป็นตัวอยู่ จากเป็นเม็ดแดงๆมาตกลงมาก็เป็นเม็ดนั่นแหละ
อืม มาก็เป็นไข่หอยมั้ง
แม่น แล้วมันนั่นจับน้ำใหม่ไม่จับน้ำในได้เสียมันตูดน้ำหลักลงมาน่ะมันตูดลงมาเอานี่น่ะ
อืม น้อยหน่อยๆอ่ะ
อืม สะลงมาลุมน้ำเสาเลยยืนเบื้องน่ะแม่นเบิดเลย อืม
ปลาทูเนาะตัวใหญ่ก็แซ่บแบบนึง ตัวน้อยก็แซ่บแบบนึง ตัวน้อยก้างเกิ้งเขานะ อืมอืมน้ำมันอ่อนๆค่ะ
ตัดออกหลายละตัดออกมัน
อืม
ให้เป็นแก้วให้สะดุ้ง ว่าย่างบ่ได้ละ
อืม
ย่างบ่ได้ละยับมาทางนี้หลายละ
อืม อืม พี่พ่อย้ำอยากอยู่ห่าง มันจะมีสุดละหกสิบบาทเนาะ
อยู่ใส่โยน
ไปหูตัวนึง
ลวกผักอยู่
มันก็ไม่ลวกผัก
แข่งมาแข่ง
แล้วก็ไม่ค่อยเจียวให้ อืมเออก็บ่เก่งนั่น
หืม
ชอบป่ะ
นะ
ขี้ปลาทู
อืม
มันนี่ว่ามาเป็นมันมัน
ได้เนี่ย
อืม
ครับ
มันปลาทู อืม
นี่เป็นดอกเป็นดอกเนี่ยงูมันแหลมนี่นะ หน่วยงามน่ะ
อืมเนาะ เอาหัวก็เลยจะเป็นหมากแล้วจัง
ต้นนั้นได้กินในเที่ยวแล้วไป ต้นนั้นได้กินในเที่ยวแล้วไปยังนี่หรอ
ก็มันจะเป็นหมากเขาแบบผักหวานออกจากเพิ่นนิดหน่อย มันจะบ่เป็นหมากมันอือ
เดี๋ยวไปตัดต้นไม้ต้นหมูเงินออกเพิ่นเลยห่อนอะไรเนี่ยมะนาวเธอ
บ่
เดี๋ยววะ แล้วมันเจาะหากมันก็บ่ตายมันมันก็ยังเหลืออยู่
เป็นน้ำอย่างบุกเขาไม่ได้ไปตัด ตัดต้น กล้วยออก เขาบอกออกไปยังงูเขียวในงูดำมาเมื่อ
โดดใส่
งูเขียวมากินไข่นก
กินนกเป็นโตเลยล่ะ
อืมเวลามาเก็บผักหวานน่ะโศกเขากัน ตายเลย ตายแน่ๆ อยาก อยากไปเก็บปลาหู
อืม เบิ่งก่อนกดกล่องมาเลยเธอกินอิ่มอยู่
<laughs>
กดอยู่ เดี๋ยวกินว่าได้รถคนกินแม่นซ้อรถ
ปลาหลาย
คุณแหละ
เพียงแต่เป็นสีใหญ่เลยจำไหนเนาะ ฮักบ่รู้ แต่เมื่อมาปล่อยเนี่ยหัวอาหารเนี่ยหมด สอบนี่สอบที่หก ขนาดไม่ได้ว่าให้กินหลายดิเนี่ยต้องไปเอาห้ำแบบมาเลี้ยงผสมน้ำ
เอาหำเหมือนละ
อืม ป่าว่าไม่หน่อยๆเนาะ แล้วขนาดแรงมาปุ๊บกับ
ประเด็นบ่มีปัญหา
คำนี้ตัวหนึ่งฟูก็คือจับขายเลย ปลาบึกก็ได้ ขายได้ละ เพิ่นเขาไปมกไปหยังเอา ยกเว้นว่าเพิ่นอหย่างก็ เพิ่นมานอกกันเนาะเนาะเขาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ว้าว นี่ประเด็นใส่ยังอะไรแล้วเห็นป่ะ
อืม อืมพอแล้วครับเยี่ยมมาก อืม แซ่บเนี่ย ปอกปอกปอกซอยทุบแปะแล้วแกงเลยแซ่บ อืม ลืมแล้วมันนะคะ คิดอยากไปเก็บเห็ดปวกคุณได้พี่น้องเห็นบนเอาลงเฟซเลยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะแล้วสมก็ขอฝากไว้สักนิดเลยเด้อค่ะพามากินข้าวกินน้ำน้ำกันมื้อเนี่ยค่ะนั่นล่ะ เฮ็ดเจียวกับปีกินกับต้มน้ำใหม่ค่ะให้ไรกับลวกผักทุกชนิดเลยเนี่ยผักหลายๆอย่างค่ะมีทุกผักเลยนะพี่น้องแต่ว่ามันหลายมันก็กินบ่ไหวค่ะดอกกระหลอกกระล่ำกระล่ำเมียกระมีเดี๋ยวก็ไว้กินต่ออีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สมีเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ อืมยิ้มไหล